อะไรเห่าเรียกทำไม อะ จะกินทาโร่เหรอ เออกินทาโร่เหรอเอามาขึ้นมาสิ เอาขึ้นมาให้แม่สิ เอาขึ้นมาให้แม่เร็ว อาละวาด แม่ดูอะไรไม่รู้เรื่องเลยเสียงดังมาก เอามาให้แม่เอามา มาครับมาเร็ว ไปเอามาเร็วๆตัวเองอยากกิน ไม่ต้องมาอาละวาดแม่แบบนี้ไปเอามา เอามา เอามา เอามาเร็วๆ แกะได้ไหม แกะได้หรือเปล่า เอามาเร็วๆมาไปเอามาเร็ว ไปเร็วๆงั้นรอพ่อพ่อไปห้องน้ำ รอก่อน รอพ่อก่อน อืม อ่ะเอออ่ะอ่ะพยายาม พยายามด้วยความพยายามของหนูกล้วยของแม่ อ่ะหนูกล้วย อ่ะหนูกล้วยเออเออหนูกล้วยแกะได้ไหม กล้วยแกะได้ไหมลูก เอามาให้แม่ดูมาแม่ มาใส่มือแม่ เอามาใส่มือแม่ มาเร็ว แม่เอาให้กินกินไหม ไม่ได้กิน มามา ให้แม่ดู ให้แม่ดูก่อน มาเร็ว มา เอามามามาเร็วๆ จะมาอาละวาดทำไม จะคาบไปไหนเอามาให้แม่ แน่ แล้วก็หันหลังทำไมล่ะเนี่ย แล้วคิดว่าตัวเองจะกินได้ไหมล่ะ แก่แล้วเหรอนั่นน่ะ แม่ดูสิ เอาแม่ไปดูก่อนเร็ว แก่แล้วใช่ไหมน่ะ แก่แล้วหรือเปล่า มา พยายามอย่าง ในการจะกินทาโร่ครั้งนี้ ไหนแม่ดูสิ แกะได้ไหม แกะได้ไหม มองหน้าแม่อืมมองหน้าแม่ อ่ะมองหน้าแม่ แกะได้ไหมตกลงแกะได้ไหมได้กินไหมตกลงได้กินหรือเปล่า ไหนแม่ดูสิมาแม่ดู อ๋อน้องแกะได้เหรอไหนดูไปดูมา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 อ่ะอ่ะอย่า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 แย่งอย่าแย่ง นี่เหรออุ้ยกล้วยทำไมเก่งจังวะ ตายเก่งจังเลยวะไหนดูสิแม่แกะ นี่เหรอที่กล้วยแกะเหรอ ว้ายทำไมเก่งอย่างนี้วะไหนดูดิอ่ะอันนี้อ่ะ โอ้ยกล้วยอยากกินอันนี้ อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงนั่ง นั่งก่อน นั่งก่อนลูกนั่งก่อน นั่งก่อนนั่งเร็วนั่งลงครับผม เอาลูกอ่ะ โอ้ยเนาะนี่เหรอที่กล้วยแกะได้เหรอ เฮ้ยทำไมกล้วยเก่งงี้วะ เก่งไหม เก่งไหมมาดูมาดู แม่เอาให้ ไหนไม่ดูไม่ดูก่อน แม่นั่งดีๆก่อน แม่นั่ง นั่งดีๆ อ่ะ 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 เขียวหน่อยสิ กลืนติดคอฟันยังไม่มี อ่ะ อืม อ่ะ พอ พอแล้วไปไปพอแล้วอิ่มแล้วไปไป พอแล้วเดี๋ยวให้พ่อมาก่อนแล้วค่อยกินใหม่นะอันนี้เก็บไว้นะ เก็บไว้นะ นี่เหลือตั้งเยอะนะ ไป ไปเร็วไปไปนอนไป ไปลูกไปไปนอนไป ไปนอนพอแล้วกินเยอะเกินไปมันเค็มแม่ว่า พอแล้วไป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 นอนไป ไปไปไปนอนที่ตรงนู้นของหนูไปตรงนั้นแม่เปิดพัดลมไปแล้วมีผ้าห่มของหนูด้วย ไหนจะชอบเถียง เถียงตลอด แม่บอกว่าอย่าเถียงเสียงดัง มันดึกแล้วพอแล้ว พอแล้ว มัน มันดึกมันดึก พอพอแล้วไป ไปพ่อ พ่อมา พ่อมา อ่ะ ไปไปซอพอ ซอพอ ไม่จะเอาอันนี้พ่อนี่ นี่พยายามแกะได้ด้วยนะเนี่ยเก่งนะเนี่ย แล้วแม่บอกไม่ให้กินแล้วพอแล้วกินเยอะก็จะเค็ม ไม่จ้ะนางเถียง เถียงพ่อมาอ่ะเอาพ่อเอาให้กิน ให้น้องกินเหรอโอ้ยดีใจดีใจ บ่ขัดใจกันจักเทียเอาขัดใจเออดีใจอ่ะน้องยืนสิลูก น้องยืน อ่ะน้องยืนน้องดีใจ โอ้ย ดีใจมากมาย อ่ะ พอหรือยังพ่อให้พอหรือยัง อ่ะ แกะให้เรียบร้อย กินหมดได้บัตรนาว หมดได้บัตรนาว อร่อยไหมล่ะ?